ไปค่ะ ไปค่ะ ไปแล้วค่อยขี่หลังยายตรงนี้ ค่อยขี่หลังยายตรงนี้นะ ขี่หลังยายนะ <laughs> จะขี่หลังยายไหม
หลัง
ขี่หลัง ยิ้มก่อนขี่หลังอ่ะ <laughs> มา ขี่มาขี่มาขี่มาโอ้ยขี่หลังแล้ว โอ้ยขี่หลังยายแล้ว ขี่หลังยายแล้ว ขี่หลังยายแล้ว ปุ๊ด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  ปุ๊ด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 
หลัง
ขี่หลัง อ่ะจับกล้องให้หน่อยอ่ะ
หลัง
ขี่หลัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วปุ้ม เฮ้ย ฮึบ นอนนะคะ นอนนะคะ นอนนะคะนอนนะคะ นอนเด้อ นอนเลยเด้อ สินอนแล้วเด้อ น้องเอ้ย นอนแล้วเด้อ นอนแล้วเด้อ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเห เพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าร้องไห้งอแง พี่บ้านพี่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย จีเอาเดือนตากใต้จีเอาไม้ร่มชายคา แม่ธรณีพระแม่คงคา โอบกอดวิญญา เจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาราปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเออ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเห เพลงกล่อมเขาเมบเพิ่น เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเหเพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย นอนเด้อล่ะเด้อ นอนสลาลับตาแม่สิกอม อันนี้มันแม่ข่อยก้อมข่อยเด้ แม่ไปนาหาป่ามาป้อน แม่เลี้ยงหมอนอยู่ป่าสวนหมอน ให้บ่นอนแม่เป่ากินตา พักสองเส้นตะเว้นสองหน่วย กล้วยสองหวีขี้ซี่สองห้อง กล้วยสองห้องพี่น้องสองคน คนหนึ่งเด ไปสับนอคา <laughs> สับนอคามาต้มกินกับแก้ว เว้าแล้วก็มาเป็นตาแซบแท้ เป็นตาแสบแท้นออีแม่เอ้ย โหดรถเมล์บ้านข่อยแล่นอยู่ใส่กระนวลขอนแก่น รถอ้อยก็แล่นบึ้มบึ้มอยู่ ติดถนนแต่ว่ามันยังยาวเข้ามาทางนี้มันก็เลยหนาอยู่เฮียน บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้บ่ลมเด้บ่ลมแตะพัดเข้ามาก็บ่ลมจักมื้อ แต่มันทางอ่าเป็นทางยามมื้อคืนมันก็เย็นๆจักหน่อยซื่อ บ่ถือว่าหนาวแห้ง อากาศดี นอนแล้วน้องพลอยนอนแล้วจ้า น้องเพชรกับสินอนคือกัน พลอยนอนแล้ว ตื่นพร้อมกันได้มื้อเช้านี่ <laughs> ยายกลม แต่คนทางนั้นหลับหลับทั้งไรเลย <laughs> อ้าพี่น้องเอ้ยเลี้ยงหลานออนไลน์ซอยกัน นี่แล้วก็อยู่จังสี่ละนี่หอดยามเขาก็นอนนอนจะนอนเขาก็ตื่น ตื่นขึ้นมาเขาก็เฮ็ดท่านั่นท่านี่ให้เฮาเบิ่ง ฝันดีนะคะเต้าแฝด ตื่นขึ้นมาขอให้หนูมีความสุขนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่การรับชมทุกไลค์ทุกแชร์เลย แชร์ทั้ง YouTube ทั้งเพจทั้งทุแนวให้ยายแตนก็ขอบคุณหลายๆ ไปใส่ ผู้ใดก็หูจักอีหลาบ เพชรพลอยขอบคุณหลายๆ ยายกับสัญญาคือกันว่าสิเลี้ยงหลานให้เป็นเด็กดี เป็นคนดีของสังคมต่อไปพี่น้อง เด็กน้อยสองคนนี่ว่ามันธรรมดาเขาเป็นเด็กน้อยคนมีบุญมาเกิด ถ้าว่ามีบุญวาสนามุเจ้าก็สิได้มาฮักเขาติ พอละดีใจน้ำลูกน้ำหลานนี่นี่ ฮักเลยเด้พี่น้อง ฮักอีหลีเด้คอยคอยเป็นคนฮักเด็กน้อยแต่ใดอยู่แล้วนะ โลนโลนบอกแล้วมาเก็บรถ
โดนอยู่
พูด ข้างหน้า บางคน <coughs> ผู้ใดเดี๋ยวจะพาขวัญไปหา <laughs> คือหอดก็มาเด้อยาแตนเอ้ย บ่จ้าบ่ตกจ้า คันเขารับแล้วมันยายบีก็สินั่งเฝ้าเขาอยู่นี่ เมื่อวานนี่น้องพลอยนอนอยู่นี่ตาเล่นอนนั่งนอนกวย น้องพลอยน้องเพชรนอนอยู่ในเฮียนในห้อง นอนอยู่ในห้องก็ดีคือกันแต่ว่ามันทางเปิดแอร์มันก็อยากให้เขาอยู่บรรยากาศธรรมชาติน้ำมันนะ เด็กหน่อยมันจังสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณเช่นกันค่ะ คอย เมื่อคืนนี่เบิ่งคลิปเก่าๆข่อยคือหอดหมาข่อย อีตองกับ บักอ่อน ก็เป็น เขาก็เป็นซ้ำว่าเป็นแฝดเขาอันละ ได้หลานมาแล้วหลานก็ได้หลานมาแล้วหมาก็ตาย ยายก็สิ กินยังบุกินยังเราก็แล้ว คืออยากสิไป อยากกินก็มีแต่ซื้อเนาะย้ำไปตลาดแต่ว่าแบบมากินกับบ่มีหมูกินกันบ่แซ่บ มีบีก็คัดผ้าเข่าช่วงนี้ ไม่ใช่นางกับ อันไปหาเงินท่านได้มาอยู่ บ่มีหมูกินข้าว กินข้าวคนละเทียก็คือไม่ใช่แตนนะไม่ใช่แตนก็ว่ากินข้าวผู้เดียว อันนี้ก็กินไผกินมันไม่ใช่หนูก็กินเบาหวานเนาะก็กินยาแล้วก็กินข้าว เฮากับบ่ทันได้แล้วจังซี่นะ คันมื้อใดมีหมู่มากินข้าวนำหลายๆคนก็โอ้แซ่บเด้ ผู้ใดเหงาผู้ใดยังก็มาเบิ่งคลิปเด็กน้อยมื้อนี้เด้อข่อยสิลงให้เบิ่งในดูๆดอกเรื่อยๆดอก <laughs> หลานหลับแล้วหมู่เฮาก็ไปนอนป่า <laughs> ก็จะว่า เฮ้ยคุณน่ะ
หิวมันตาย
เออเดี๋ยวก็หลับดอก แดดตอนนี้ห่มไม่หลาไหม ดึงลงข้างล่างเด้อสมมติว่า มันแดดซื้อหัวเนี่ยดึงหลานลงไปให้มันหยับไปทางคุณ
เนี่ยมันนั่น
เออ
มันนั่นเดี๋ยว
มันคือหักล่ะ
มันนั่นลมพัดมันปลิวไปพุ่น
แม่มึง หลานรับแล้วมึงเจ้าหอมแก้มบ่ เจ้าหอมแก้มมาอย่างไรวะ เจ้าหอมได้เอาหอมได้เอา คุณฟังเสียงกล ฟังเสียงกล โวนนะเป็นไงมึงเจ้าว่า โวนนะ เฮ้ย <laughs> เสียงกลลอย <laughs> อีแดงก็มานอนเฝ้าน้องเด้คนนะ มันตะหมาเขาก็หักค้นเพื่อนพี่น้อง ใบคามเริ่มโล้นแล้ว หักเว้ย
มันเออผ่านลูกกัน
เดี๋ยวยายเห็ดอันนี้กัน
นอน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 ปุ่นตะหน่อยมา ตะหน่อยมาแล้วตะหน่อยมาแล้วไว้บ่อุ้มบ่อุ้มปุ่นตะหน่อยมาแล้วไว้ตะหน่อยสิมาเอาความแล้วตะหน่อยสิมาเอาความแล้ว นอนนอนนอน
จะลงมาทำไม
นอน
ลงทำไม
นอน
เออค่ะ
นอน นอน
เออกลวยเขาไปกลวยไอ้เอากลวยจักเม็ด ไปทางไหนวะเนี่ย
<laughs> ทุกคนเรา
ทำมันนั่นมันก็สินั่นอยู่แหละ กาได้ กาเสิร์ฟ
ตาน้อยมา
โอ้ย นั่นแหละ ยายไปหามาไหมก่อนนะ มา มายายจะเอานอนมามา
มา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 
มายายเอานอนก็ได้ยายดีมา มันต้องอยู่กับค่อย มาถึงจะนอน ไปไปไปเร็วนอนไหม นอนดีๆไหมนอนไหม ใครโอเคไหมนอนไหม โอเคไหม ยายบีไปโน้นก็ได้ไปยายบีไปเอาโทรศัพท์ไปทำธุระเดี๋ยวจะเรียกมานะคะ อืมมันต้องอยู่กับคนพูดดังๆหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ถ้าได้หอมกันตัวหนึ่ง สอง สามโอ้ไอ เอานอนบัดเบิ้งเด้อบัดมึงย้ายสิบาเด้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดบ่นอนนี่เบิ้ง ย้ายสิจัดการให้เบิ้งบัดนี้ ผู้ใดบ่นอนบัดนี้เอา ผู้ใดยังเล่นอยู่นี่ เพราะว่าผู้หนึ่งนอนไปเหรอ นอนแล้วบัดนี้เบิ้งย้ายสิบอกให้ฟังเด้อ เอ๊ มือนั่นเด้อบอกนิทานกันนะ บอกนิทานให้คนฟังกันนะ มึงย้ายสิบอกนิทานเบิ้ง มีมนุษย์สองตัว คนหนึ่งชื่อพลอย คนหนึ่งชื่อเพชร มานี่ ถ้าผู้ใดบ่นอนเด้อ ผู้ใดบ่นอน แมวเป่าสิมาหา ผู้หนึ่งหลับแล้ว พลอยหลับแล้วเหลือแต่เพชร ถ้าผู้ใดบ่นอนเด้อ ยักษ์ก็มา แมวเป่าก็มา สร้างก็มา เสือก็มา หลับตาเด้อล่ะหลับตาเด้อถ้าผู้ใดหลับตาแล้วมันสิบ่มาเด้อเอาหลับตาย้ายเบิ่งก่อนเอาหลับตาหลับตาเออ โอ้เก่งเก่งเก่ง สงสัยสิได้อุ้มผู้นี้เขาเมียในเฮียนล่ะคันบ่เอาผ้ามาปลุก สงสัยไปนอนในเฮียนแท้คนนี้ มื้อนี้ยายสิร้องเพลงกล่อมเด้อล่ะเด้ออย่านอนเด้อเอ้ยเอ เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จีเห เพลงกล่อม แม่เป่ามาแล้ว เอาออกมา พี่เป็ดมาแล้ว เป่ากินตับมาเป่ากินตับคนเด้อเป่าไว้เป่ากามา <coughs> นี่พ่อใหญ่นั่นเป็นหยังน้อพุ่นเนาะ นี่คือยางไปทางพุ่นเนาะ พ่อใหญ่เอ้ยอย่ามาจำเด็กน้อยเด้อเด็กน้อยนอนแล้ว ตาน้อยเอ้ยอย่ามาเด้ออีหลานอนแล้วตาน้อย อีหลารับตาแล้ว เอออย่ามาเด้ออีหลาเก่งแล้วอีหลารับตาแล้วเด้อนั่นน่ะรับตาแล้วโอ้ยอีหลารับตาแล้วตาน้อยอย่ามาเด้อ อีหลาสินอนแล้วเด้อ เอ้ยอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อพ่อใหญ่เอ้ย อีหลาสินอนแล้วอีหลาค้นหูของยายเด้อนี่อีหลาค้นหูของยายแต่นอนแล้วเด้ออีหลารับตาแล้ว ตาน้อยอย่ามาเด้ออีหลารับตาแล้วเด้อ อีหลาค้นหูอีหลาเว้าง่าย อีหลาค้นหูของยายเด้ โอ้ยอหย่างมาค้นหูค้นมาหูแท่นี่แม่ แม่ พ่อใหญ่นี่แม่จังเว้ายากแท้เนาะ จังสิมาหาจับอีหลาจังสั่นเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะพ่อใหญ่หน่อยนี่เนาะ เอออีหลาหลับแล้วเด้ออีหลาย่านอีหลาหลับแล้วอีหลาหลับก่อน อีหลาหลับตาแล้วเด้อตาน้อยเอ้ย อีหลาหลับตาแล้วไปซาไปซาตาน้อยเอ้ย อีหลานอนแล้วอีหลาค้นหูคือหยังเนี่ย เฮ้ย คนน่ะอีหลาไปซาไปซาตาเอ้ย อีหลาหลับแล้ว